ครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ก็อยู่ผมในช่อง Crypto Moon นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตกราฟ Luna Classic เหมือนเดิมนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง Crypto Moon กันด้วยนะครับ ก็ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับไม่ได้มีเจตนาเชิญชวนให้ลงทุนแต่อย่างใดนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนลงทุนนะครับผม ก็ในส่วนของกราฟนะครับ วันนี้นะครับกราฟก็ได้มีการเช็ค แนวต้านนะครับที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ ก็ยังไม่ผ่านนะครับเพื่อนๆ ก็ในส่วนของเมื่อวานนะครับคลิปล่าสุดนะครับที่ได้ลงไว้นะครับ ก็อันนี้นะครับ ที่เรา ติดตามกันนะครับ สำหรับการเปิดแท่งนะครับ ตอนนี้กราฟนะครับก็ได้ ขึ้นไปนะครับเหมือน กับในคลิปที่ได้พูดไว้นะครับ แต่นะครับมันไม่ยอมทะลุนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆดูคลิปที่ลงไว้นะครับ ของเมื่อวานนะครับ ก็จะเห็นว่านะครับกราฟก็ได้มีการไต่ราคาไปนะครับ ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์ นะครับกราฟก็ได้มีการ drop ลงมานะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับ อาจจะเห็นได้ว่า กราฟนะครับวิ่งเป็นสามเหลี่ยมนะครับ ก็ในส่วนของกราฟนะครับ ก็อยู่ที่ time frame สี่ ชั่วโมงนะครับผม เดี๋ยวผมจะอธิบายเกี่ยวกับเส้นนี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มาติดตามใหม่นะครับนี่เดี๋ยวผมขออธิบายเกี่ยวกับเส้นกราฟที่ผมได้ตีไว้แบบนี้นะครับ ก็สาเหตุนะครับที่ผมตีไว้แบบนี้นะครับ ก็ ให้เพื่อนๆนะครับได้เห็นถึงแนวของกราฟนะครับ ที่ทำการวิ่งไปนะครับ ว่าไปชนแนวนี้จะลงไปแนวนี้ หรือจะไป ในจุดไหนต่อนะครับ ให้เพื่อนๆได้เห็นภาพเลยนะครับ ก็ถ้าจะทำแบบ ไม่มีเส้นแบบนี้ก็ได้นะครับในส่วนตัวของผมนะครับก็ก็ดูออกครับ แต่ว่า ในคลิปนะครับก็อยากให้เพื่อนๆนะครับ ได้เห็นในจุดของ การวิ่งของกราฟนะครับ ในส่วนของการทำเส้นแบบนี้นะครับ เพื่อนๆจะไม่เคยเห็นที่ไหนนะครับ ก็มีแค่ช่องชิปโตมูลนะครับ ที่ทำแบบนี้นะครับ <laughs> ก็เป็นการเทรดระยะสั้นนะครับสำหรับ ในการตีช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ จะ ใช้ได้ผลมากเลยครับ ครับก็เรามาวิเคราะห์กราฟกันต่อนะครับ ครับก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ก็นี่นะครับ กราฟก็ได้ มีการชนเส้นนะครับ แล้วก็หักลงมานะครับ อันนี้ก็ยังไม่ผ่านนะครับ สำหรับในค่ำคืนนี้นะครับ ก็แนวต้านแนวต้าน ก็อยู่ที่ราคานะครับ ศูนย์จุดศูนย์สี่ศูนย์ เหมือนเดิมนะครับ ก็แนวรับ อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สามห้า เช่นเดิมนะครับ ในส่วนของกราฟนะครับก็ได้ เหมือนจะ ทำเทรนขึ้นมา จากแนวเดิมเยอะเลยนะครับก็ในแนวเดิมก็อยู่ประมาณนี้นะครับ สามสิบเจ็ด สามหก สามเจ็ด นะครับขึ้นมาเรื่อยๆ สามแปด ตอนนี้ก็ สามเก้า แล้วนะครับ ก็ในส่วนของวันนี้ ขอให้กราฟนะครับทะลุ ในเส้นเส้นนี้นะครับ เส้นสี น้ำเงินนะครับ เส้นนี้นะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเส้นที่ ทะลุยากมากนะครับสำหรับเส้นนี้ก็ขอให้กราฟ ทะลุขึ้นไปได้ในวันนี้นะครับ ครับก็สำหรับแท่งนี้นะครับ แท่ง ที่เราเห็นนี่นะครับ ก็ถ้าแท่งนี้นะครับปิดต่ำนะครับ ก็คือกราฟก็จะมาในรูปแบบนี้นะครับ อันนี้ผม พูดถึงมุมมองของกราฟปิดต่ำนะครับ ก็ถ้ากราฟแท่งนี้นะครับ เปิดเกิดการปิดแดงนะครับ ลงมาที่เส้น แนวนี้นะครับเนี่ยเส้นสีม่วง นี่นะครับ เกิดการปิด ต่ำนะครับแท่งต่อไปเกิดการทะลุลงมาอีกนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับมอง เป็น sideway นะครับ กราฟก็จะทำ sideway ถ้ามาในสถานะแบบนี้นะครับ สำหรับแท่งนี้นะครับ ก็อาจจะปิดประมาณนี้แหละครับ ก็ส่วนของแท่งต่อไปนะครับ ก็ภาวนาอย่าให้ ลงมาต่ำกว่าเส้นสีม่วงๆนะครับ ก็ภาวนาอย่าให้ต่ำกว่านะครับ เพราะว่าถ้าต่ำกว่านะครับกราฟก็จะทำเกิด sideway นะครับ ลงมา เรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะ มาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ มาหาแนวรับของเรานะครับ ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ สามหก นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็อาจจะ อาจจะลงมาแบบไต่ขึ้นไปชนแนวต้านนะครับ ก็ ลงมาใหม่เรื่อยๆแบบนี้นะครับ ในส่วนของขาลงนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ สำหรับ เทรนขึ้นนะครับ ถ้าแท่งนะครับเกิด มีการปิดสูงนะครับ ชนแนวต้านของเรานะครับ ที่เราการตีเส้นไว้ เส้นสีน้ำเงินนะครับ จุดนี้นะครับ จุดนี้นะครับ ก็ให้เรามองนะครับที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ ถ้าปิดแท่งต่อไปนะครับ เกิดปิด สูงกว่าเส้นสีน้ำเงินนะครับเราก็มีหวังนะครับที่จะ เห็นกราฟทะลุขึ้นมาด้านบนได้นะครับ ก็ถ้ากราฟขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็ จะเห็นแนวต้านต่อไปนะครับ ยังไม่ขึ้นมาด้านบนนะครับ กราฟจะยังไม่ขึ้นมาที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์สี่หก นะครับ กราฟจะมาเจอแนวต้านแรกก่อนนะครับ ที่ สี่สิบสอง นะครับ โอ้แนวต้านเยอะเหลือเกินนะครับ <laughs> สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับกราฟของเหรียญอะไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ ใต้คลิปได้นะครับ ว่า อยากชมเหรียญอะไรนะครับ ผมก็จะมาทำคลิปวิดีโอวิเคราะห์ให้นะครับ ก็วันนี้นะครับสรุปเลยนะครับ ก็คือในส่วนของ แท่งนี้นะครับ แท่งที่เราเห็นกันนะครับ ถ้ามีการปิดที่ราคานะครับประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามแปดเจ็ด นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้ามีการปิด ประมาณนี้นะครับ แล้วก็รอแท่งต่อไปนะครับ ให้แท่งนี้นะครับแท่งที่เปิดนี่นะครับเปิดขึ้นนะครับ หมายถึงเปิดขึ้นไปชนเส้นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ให้เส้นมันทะลุไปก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็คือ เป็นจุดนะครับ กราฟก็จะเป็นจุด confirm นะครับสำหรับ ในการผ่านแนวต้านก็ให้กราฟขึ้นมายืนที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามเก้าสี่ นะครับ ให้มายืนบนเส้นสีน้ำเงินได้ก่อนนะครับ ก็ในส่วนของแท่งต่อไปก็อาจจะ อยู่ประมาณนี้ครับ นี่ครับอาจเกิดการบีบตัวอยู่ในนี้ครับ อยู่ในนี้อยู่ในเส้นกรอบเนี่ยครับจะมาเรื่อยๆจนเกิดการทะลุนะครับ อันนี้จากการวิเคราะห์ของผมนะครับคลิปวิดีโอนี้ไม่ได้มีเจตนาเชิญชวนให้ลงทุนแต่อย่างใดนะครับขอเพื่อนๆไม่ต้องเชื่อผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนของคลิปวิดีโอนี้คือการวิเคราะห์สำหรับกราฟลูน่านะครับก็ผมภาวนานะครับให้มันเป็นแบบนี้นะครับที่ผม ทำไว้นะครับ ก็คือแท่งต่อไปนะครับให้เปิดทะลุเส้นสีน้ำเงินนะครับแล้วก็ทะลุขึ้นไปอีกผ่านขึ้นไปได้นะครับ กราฟก็จะออกมาลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ไปชนแนวต้านต่อไปนะครับที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่สอง นะครับ ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ สำหรับท่านไหนที่มีอะไรสอบถามนะครับสามารถ พิมพ์ใต้คอมเมนต์คลิปวิดีโอได้นะครับก็ในส่วนของคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับช่อง Crypto Moon นะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆนะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับในการแจ้งเตือนคลิปนะครับเพื่อไม่พลาดอัปเดตล่าสุดนะสำหรับท้ายคลิปนะครับก็เหมือนเดิมนะครับก็ขอให้เพื่อนๆนะครับมีความสุขกับการใช้ชีวิตนะครับ สำหรับ Crypto Moon นะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Tell me you want me to. Ooh, tell me you want.